ไหนแม่ นี่เปล่าร้านนมข้าวโพดนี่เปล่าเทียนนั่นมาซื้อ
ไม่ไม่
เนี่ยข้างหลังเนี่ย เจ๊คนที่ชอบใส่เสื้อบอลน่ะเนี่ยร้านนี้เปล่า
ไม่รู้อ่ะใช่ปะใช่แหละ
ทำนมข้าวโพดได้
<laughs> หัวแตกสะบอ เจ้าสิหัวแตกสะบอ
ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหม
ซื้อประจำเลยข้าวโพดอ่ะ อร่อยนะ
<laughs> คือคนเยอะมาก ไม่อ่ะอิ่มอ่ะกินขนมจีนอิ่มมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
จะกินเหรอ
แต่แม่จะหมกพ่อตรงนี้แหละ
ซื้อไปกินที่บ้านนะปะล่ะ
เออแม่จะหมกพ่อตรงนี้แหละ ข้าวจูนพูน
ไม่กินนมข้าวโพดกินลูกชิ้นตั๊กแตนไหมล่ะ
<laughs> ดูดูดูความจิกด้วย ดูความจิกด้วย <laughs> ดูความจิกของเมียด้วยนะ
จิกกว่าไก่กับเมียพี่เนี่ย
<laughs>
เอาเปล่า ฮะ เนี่ยเขาเรียกที่ขึ้นคอนโดอะไรนะ เอาไปเลือกเอา
เลือกเลยลูก
ไปเลือกเอาไปเลือกเอา
ให้คุณพ่อจ่ายนะเลือกแล้วอะ
ทำไมเขาไม่ตั้งคู่กับร้านขนมข้าวโพดอ่ะ ลูกเลือกนานเงี้ยยืนรอได้เลย
พ่อครับครบห้าแล้ว เฮ้ย ครบหกแล้ว
เอาพี่มิงมั่งเอาพี่มิงเลือกเอา เอาเลือกเอาเอาเลือกเอาเลือกเลย น้องจะหกอ่ะ กินหมดบอกลูกจะเอาอะไรก็เอาไปดิวะ แค่นี้
อันไหน